สวัสดีครับพบกับผมบุญแต่งสอนแต่งภาพนะฮะคลิปนี้นะฮะผมจะพูดถึงการทำภาพเอฟเฟกต์นะฮะเป็น photo slide นะครับเป็นรูปภาพสไลด์ไปสไลด์มานะครับด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า Canva นะฮะจะมีวิธีการทำและวิธีการออกแบบยังไงนะครับขอให้เพื่อนๆไปรับชมและติดตามได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ไป ที่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Canva นะครับอันนี้เป็น Canva นะครับผมก็เลือกไอ้นี่ก่อนเลยนะครับ โซเชียลมีเดียแล้วกัน นะครับผมเป็นเลือกเป็นโซเชียลมีเดียก่อนผมจะต้องการทำรูปมาเป็นทีละรูปทีละรูปไว้นะครับอันนี้ผมจะบอกวิธีคร่าวๆนะฮะผมเลือกเป็นแบบ Instagram มาก่อนแล้วกัน ฟึบ เมื่อเลือกมาเสร็จนะครับ มันจะมีคำว่า element อย่างเงี้ยฮะตรงนี้คลิกหนึ่งทีนะครับ คลิก element หนึ่งทีนะฮะแล้วเราเลือก photo frame นะครับ ผมเลือก photo frame ตัวนี้คลิกเลยนะครับปุ๊บ photo frame เราก็จะได้มานะครับนี่แล้วผมก็ไปที่คำว่า see all นะครับตรงเฟรมนี่ฮะ คลิกหนึ่งทีนะครับ เสร็จแล้ว ผมก็เลือกรูปนี้แล้วกันนี่หนึ่งทีฟึบ นี่แล้วเราก็สามารถขยายได้ตรงนี้ นะฮะ ผมก็ เอารูปเนี่ยมาไว้ตรงนี้ เอารูปที่เป็นอัปโหลดเนี่ยมานะครับโดยอัปโหลดไฟล์รูปมาก็คือคลิกตรงนี้นะครับแล้วเราก็ไปเลือกรูปมานะครับ ผมก็ไปเลือกรูปมานะผมเลือกรูปมา ผมเลือกมาหนึ่งรูป นี่สมมติผมเลือกมาหนึ่งรูปตรงนี้ พระอาทิตย์ขึ้น ฟืบนี่ครับ รอเขาโหลดมาเสร็จนะครับผมก็แค่ ดึงมาใส่ในนี้ได้เลยนี่เห็นไหมฮะ นี่แค่ดึงลากดึงมาใส่ในนี้ได้เลยนะครับ แชร์นะครับดาวน์โหลดนะครับ PNG แล้วก็ Transparent Background นี่นะครับ นี่ปึ๊บ Transparent Background ก็คือเราไม่ต้องการพื้นหลังข้างล่างนี้นะครับเราไม่ต้องการพื้นหลังข้างล่างนี้ เสร็จแล้วนะครับผมก็ดาวน์โหลดมาฟึบตอนนี้เขาก็จะบอกให้เราเลือกไว้ไหนผมก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะไว้นะครับผมได้ลองทำไปแล้วนะครับ อันนี้ผมเลือกโฟลเดอร์ที่ เราต้องการจะเก็บไว้ในนี้นะครับ ผมเลือกไปพระอาทิตย์ขึ้นผมก็สามารถตั้งชื่อได้นะครับพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นนี่ปึ๊บ ผมก็กด save ได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือผมได้ทดลองทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เอามาใส่ในนี้นะฮะเป็นการที่ผมลองทำแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำเป็นภาพแอนิเมชันกันบ้างนะครับ ในส่วนนี้นะฮะ ผมก็ไปที่ Canva เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Canva เหมือนเดิม ไปที่ Canva เหมือนเดิมนะครับผมมาที่หน้านี้นะครับ ผมไปที่คำว่า more นะครับ set all นะครับ แล้วไปที่คำว่าวิดีโอนะครับ ผมเจอแล้วนะครับ ไปที่วิดีโอตรงนี้ปุ๊บ นะครับ เขาก็จะได้หน้าเปล่าๆมาอย่างนี้นะครับได้หน้าเปล่าๆมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ต่อมานะครับ ผมก็เอา รูปภาพที่ผมโหลดมาเมื่อกี้เนี่ยครับ เป็นอัปโหลดนี่อัปโหลดมาแล้วผมก็อัปโหลดไฟล์นะครับ ที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้ผมเลือกมาเลยนะครับ ตรงนี้พระอาทิตย์ขึ้นชึบ นี่ผมก็คลิกเข้ามาเลยฟึบเนี่ยคลิกเข้ามา ผมสามารถย่อขยายได้นะครับนี่ ผมสามารถย่อขยายได้ เอียงได้เอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้ผม เอียงทางนี้บ้างเอียงทางนี้เอียงพระอาทิตย์ขึ้นเอียงทางนี้เดือ นะครับ นี่ ปึ๊บนี่ แล้วผม จะทำให้มันเขาเรียกว่ามีเงาผมก็ edit ตรงนี้นะครับ มีเงานิดนึงใส่ shadow นิดนึง ฟึบนี่ก็จะมีเงา รูปที่สองผมเอารูปมาฟึบ นี่รูปผมตรงนี้ ที่ผมทำมานะครับ ผมมาวางนี่เลยชื่อ ตรงนี้ แล้วก็ใส่เงาเหมือนเดิม edit นะครับ แล้วก็ drop shadow ตัวนี้นะครับฟึบ แล้วก็ drop มาปุ๊บนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถมาหาพื้นหลังก็ได้นะครับ ตรงนี้ผม กรุ๊ปไว้นะครับ ผมมาหาพื้นหลัง element ก็ได้นะครับ หาพื้นหลัง หาภาพ nature แล้วกัน nature background แล้วกันนี่ ผมไปเที่ยวป่าใช่ไหมผมก็ต้องหา nature background ไปอันเนี้ยผมไปเที่ยวภูกระดึงมานะครับนี่ ผมไปเที่ยวมา นี่ ผมบอกเอานี่รูปนี้มาผมก็มาใส่ในนี้ ปึ๊บแล้วผมก็ไว้ข้างหลังเลย ปึ๊บดึงไว้ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็มีคำว่า position นะครับ อันนี้ สามารถเลือกได้นะครับ ก็คือไว้หลัง layer อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหม ไม่ยากเลยใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับ ผมเลือก หมดเลยฟึบแล้วผมไปคำว่า animate ตรงนี้ปึ๊บแล้วผมคำว่า blend นะครับ blend ตรงนี้ปึ๊บ นี่มันจะค่อยๆขึ้นมานะครับแต่ถ้าผมกรุ๊ปไปก่อนนะครับกรุ๊ปไปหนึ่งทีปึ๊บเราไป animate แล้วก็ ไปคำว่า blend เนี่ยมันจะขึ้นมานี่ปึ๊บนี่ขึ้นมาพร้อมๆกันเลยนะครับผมชอบแบบนี้มากกว่าขึ้นมาพร้อมๆกัน เสร็จแล้วนะครับ ผมคลิก3ปุ่มตรงนี้นะครับแล้วไปที่คำว่า duplicate page นะครับตัวนี้ duplicate page ฟึบเราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะฮะตอนนี้ผมก็จะเลือกรูปแรกก่อนโดยที่ขยายนี้เลยนี่จะเอารูปพระอาทิตย์ขึ้นครับผมปึ๊บ นี่นะครับ เสร็จแล้ว นะครับผมก็คลิกเหมือนเดิม คลิกขวาตรงนี้นะครับ3จุดนี้แล้วก็ duplicate page ปึ๊บ ตัวนี้ผมก็ไล่มานี่นี่นะครับก็เอียงนิดนึงเอียงนี้ก็ได้ ชึบนี่นะครับ นี่เอียงนิดนึง ต่อมาก็คลิก3ปุ่มตรงนี้แล้วคำว่า duplicate page ตรงนี้ปึ๊บเลื่อนลงมานี่ แล้วก็เลื่อนนี้ก็ได้ฟืบ นี่ อันนึงแล้วกันคลิกตรงนี้แล้วไปที่คำว่า duplicate page นี่แล้วผมก็ ลากมานี่ฟึบ นี่ นี่ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ตอนนี้ transition เนี่ยผมยังไม่ได้ใส่ นะครับTransition ผมยังไม่ใส่ผมก็คลิกไปตรงนี้มันจะมีตรงนี้ add transition ได้นะครับผมคลิก1ทีนะครับตรงนี้ add transition นะครับ ผมก็ดูว่าผมชอบแบบไหนนะครับ ผมชอบแบบไหนเราก็เลือกดู อย่างนี้ไหมสไลด์ไหมอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหม นี่ผมก็เลือกดู ผมชอบแบบนี้แล้วกันอย่างนี้ผมคลิกนี้ฟึบ แล้วผมเอาสัก ผมทำลองสักหนึ่งแล้วกัน นี่นะครับ นี่เสร็จแล้วผมเลือกลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็ apply between all page ฟึบ ตรงนี้มันนานไปใช่ไหมเนี่ยกว่าจะวิ่งเสร็จเนี่ยปึ๊บ รอแป๊บนึงนะครับ เนี่ยกว่าจะเสร็จนะครับมันนานไปผมจะให้มันเวลาลดลงนะครับผมคลิกตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า duration นะฮะแล้วผมก็ลากตรงนี้ มันจะมีตรงนี้ผมลากเหลือสัก3วินาที พอ นี่ ผมก็ทำหมดเลยตรงนี้ ลากเหลือสัก3วิก็พอละ นี่ นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยว export เลยแล้วกันมันกระตุกกระตุกผมไปที่คำว่าแชร์นะครับ ไปที่คำว่าแชร์เสร็จแล้วนะครับผมไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ MP4 นะครับผมเลือก MP4 แล้วผมก็กดดาวน์โหลดเลยฟับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เขาไอ้นี่ให้ อันนี้ผมไปทำให้กับบริษัทโค้กอะครับ เป็นการอำลาอะไรของเขาอะครับย้ายที่ทำงานเนี่ยเขาให้ทำเป็นแอนิเมชันเป็นภาพอย่างเงี้ย แล้วผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์นี่หว่าเอามาทำบอก คนที่ติดตามในยูทูบเบอร์นะครับใน YouTube นะครับว่ามันน่าจะมีประโยชน์ ผมก็เลยลองทำมาดูนะครับนี่แล้วเสร็จแล้วผมก็เลือกคลิกไปแล้วกัน กด save ไปเลย นะครับรอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มารับชมนะครับ หากมีข้อสงสัยยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ